ชนะความงอนของลูก ถาม ผมมีลูกชาย2 คน คนเล็กอยู่กับผม ส่วนคนโตผู้ใหญ่ที่นับถือได้ขอไปเลี้ยง ในที่นี้ผมขอเรียกว่าคุณลุงนะครับ ลูกชายไปอยู่กับคุณลุงตั้งแต่อายุ7 ขวบ คือเพิ่งอยู่ประถม1 ปัจจุบันอยู่ประถม5 ระยะหลังลูกชายผมจะไม่รับโทรศัพท์จากผมและคุณแม่ของเขาเลย ไปหาที่บ้านก็ไม่ยอมลงมาพบ ทำอย่างไรจะให้ลูกรับโทรศัพท์พูดคุยกับพ่อแม่ หรือมาหาพ่อแม่บ้าง คุณลุงกับคุณครูที่โรงเรียนก็ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ คิดเอาตัวกลับมาเลี้ยงดูเอง ก็ไม่แน่ใจว่าลูกชายจะยอมหรือไม่ ครั้นจะใช้วิธีบังคับ ก็เกรงว่าจะไม่ใช่วิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง กรุณาชี้แนะด้วยนะครับ ตอบ ความน้อยใจของเด็กบางคนนั้น บางทีเกินกว่าที่เราจะคาดคิดครับว่ามากมายแค่ไหน และไม่เฉพาะเด็ก สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็อย่างนั้น บางทีเอาแมวฝากคนอื่นเลี้ยงไม่กี่วัน มันยังงอน ไม่ยอมมานัวเนียอย่างแต่ก่อน หรือบางทีก็หลบหนีออกจากบ้านไปเลย นับประสาอะไรกับเด็กที่รู้ความแล้ว และคิดมากได้ยิ่งกว่าแมวหลายเท่า ผมเข้าใจว่าคุณคงมีความจำเป็นบางอย่าง จึงต้องฝากลูกไว้กับคนอื่น และท่าทางเขาก็จะพิศวาสลูกชายคุณ อยากรับอุปการะเป็นลูกจริงๆถาวรซะด้วย จึงไม่เกี่ยงภาระนานปีใดๆ ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจหากเขาประคบประงมลูกคุณเป็นอย่างดี ทำให้เด็กไม่เห็นความจำเป็นต้องดิ้นรนจะกลับมาหาคุณแต่อย่างใด คนเรานะครับไม่ว่าวัยไหน ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นที่ต้องการ เวลางอนจะมีโทสะปกคลุมหนาทึบกว่าปกติ เช่นถ้าพ่อแม่ทำให้เจ็บใจ ทำให้งอน ก็อยากเอาคืนด้วยการทำอะไรก็ตาม ให้พ่อแม่เสียใจมากๆ ทางที่ดีอย่าแสดงออกซึ่งความเศร้าโศก ให้แกรู้มากนัก อย่าพยายามตื้อ หรือให้แกเห็นว่าคุณใจจะขาดให้ได้ ทำใจให้แข็งแรง แต่ก็ไม่ทอดทิ้ง ไม่หายไปนานๆ แกจะรับรู้ได้ในวันหนึ่งว่าคุณคิดถึง และขณะเดียวกัน ก็จะไม่มีความเศร้าโศกจากคุณ ไปกระตุ้นให้แกอยากงอนต่ออีกนานๆ เด็กป.5 นั้น ยังตัดตายขายขาดจริงๆไม่เป็นหรอกครับ ต่อให้แกนึกเอาจริง ไม่เผาผีกันอีกเลยก็เถอะ รอวันแกใจอ่อนแล้วก็อย่าอ่อนใจเสียเองเท่านั้น